สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับคุณครูชูชาติชูสถานนะครับ วันนี้คุณครูชูชาติชูสถานจะมาแนะนำในเรื่องการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยที่โรงเรียนนาหลวงแห่งนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นข้ามถนนโดยการใช้สะพานลอย จะเป็นการข้ามถนนอย่างปลอดภัยที่สุด แต่เรายังมีอีกหลายวิธีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจากมิสเตอร์หมวกกันน็อกกันเลยครับ ไปเลย
เฮ้ยว่าไงวัยรุ่น มาพบกับมิสเตอร์หมวกกันน็อกกันหน่อยเร็วโยเฮ้ยสวัสดีครับ เชิญพบกับสิ่งน่ารู้ เชิญมาฟังมาดู มารู้กฎจราจรอย่างสุขสันต์บนท้องถนนที่เราใช้ในทุกวัน ช่วยลดอุบัติเหตุกัน พวกเรานั้นจะปลอดภัย เดินบนทางเท้าต้องระมัดระวังด้วย เอ้ยข้ามถนน ข้ามทางม้าลายช่วยต้องมองซ้ายและมองขวา ขับขี่ปลอดภัย ต้องใส่หมวกกันน็อกมา มีแชทไม่โทรหาระหว่างขับขี่จะปลอดภัยโย่